เราแค่สามร้อยตัวเอ้ย สามร้อยน่าจะเป็นสามร้อยกว่าตัวนะครับเพื่อนผมซื้อมาห้าร้อยบาทเพราะว่าสามร้อยคือสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อน ตอนนี้น้ำถึงคอแล้วนะครับเพื่อน เว้ย สวัสดีครับวันนี้กับผมไมรองนี้นะครับเพื่อนวันนี้เราก็จะไป ลงปลาดุกกันนะครับเมื่อกี้เราไปซื้อที่ รถมานะครับเพื่อนแล้วก็ข้างหลังคือ คนไม่รู้นะครับมันมาจากไหนไม่รู้ เราจะไปลงปลาดุกกันนะครับเพื่อนตอนนี้เราก็ลงจะไปลงสระ โอ้มึงหลังมึงนี่ปากไม่ดีเลยนะ ยังไม่ได้ลงเลย ปลาดุกมาแล้วสามร้อยตัว ซื้อมาห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เออ ตอนนี้เราก็อยู่กับพามาตะนะครับดีเจ <laughs> ดีเจมาตะ เดี๋ยวผมจะไปลงน้ำกันเลยนะครับเพื่อน ตอนนี้ตื่นเต้นมากเพื่อนดูดิสามร้อยตัว บอดูบอดูเนี่ยบอขอดูเนี่ยบอ ดูเนี่ยว่าอะไรอยู่ดูเนี่ยดิ
มาเมื่อดูเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลงน้ำนะครับเพื่อน เราก็จะลงไปที่กระชังของเราอยู่กลางสระเลยเพื่อนเห็นไหมสีเขียว
แล้วมาเลยพวกที่เนาะ
แล้วก็ตรงนี้คือเราจะให้มือลาทายให้นะครับเพื่อน
อะไรพวกที่เนาะ
ไม่ใครนอนนอนนอนเนาะ
เออ
แล้วมาเลยพวกที่เนาะ
เดี๋ยวเราจะ เราจะลงน้ำเลย
มันเป็นเบอร์ไหนเนาะ
ไม่รู้ว่าน้ำลึกเปล่านะเพื่อน น่าจะลึกอยู่เว้ย
ครับเบอร์เนาะ
เว้ย
นี่เล่นคนละวันแรกเบอร์แหละ
น้ำลึกมากเลยนะคะทุกคน
มาเด้อเว้ยน้ำลึกมากเพื่อน
เดี๋ยวเรียก
บ้า <laughs> น้ำน้ำถึงตรงนี้แล้วเพื่อน
ดูสิทุกคน
ไม่รู้ว่าปลานี้มันจะลงสระหรือเปล่าถ้าลงสระนี่พอ
น้ำลึกมากเลยนะคะ
พอรวยแน่นอนนะครับเพื่อน ไม่รวยหรอกแค่สามร้อยตัวเอ้ย
ดีหรอ
สามร้อยน่าจะเป็น
เพื่อนดูเรียก
สามร้อยกว่าตัวนะครับเพื่อนผมซื้อมาห้าร้อยบาทเพราะว่าสามร้อยคือสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อน ตอนนี้น้ำถึงคอแล้วนะครับเพื่อน เว้ย เว้ยถึงคอแล้วเพื่อนน้ำโคตรลึกเลย วางกล้องไว้ก่อน เว้ยกล้องจะลงน้ำ โอ้ย เราจะดึงมาเว้ย
เราไปดูยังไง
ให้ถือเลยเด้เว้ยแต่การโทษนั่นแหละนะปล่อยสั่นเลยนะแกน่ะ
เยอะ
โทษมันปักตั้งแกไม่ว่าง เว้ย บ้านน้องคุยอะไรวะน่ะถุยอะไรถุยอะไรถุยอะไร
ไม่ได้ถ้วยไม่ได้ถ้วยเลย
ถุยอะไรถุยอะไร ถุยอะไร ตอนนี้เราก็ดึงกระชังมา ที่ข้างสระ
ไปโดยให้กันนะทีนี้
อุ้ย
แล้วก็ตื่นหรอ
ใครคนที่ได้เลยเหรอ วัว ตรงนี้เราไม่ มาก่อน
ชิโน่ได้ไปเดี๋ยว
อีกท่อนมาพูดดิ ไหนวะเอาลูกปลากูไปไหนวะ เอา ช่วย
งานมาเรีย
ปลาหายครับเพื่อน อ๋ออยู่นู่นแล้วไอ้ ปลาจะจมน้ำเด้อ
งานแล้วเหรอ
ปลาจะจมน้ำ นี่นะครับลูกปลาของเรา เดี๋ยวเราจะเอาใส่ลูกปลาแล้วเพื่อน เราจะเทแล้วนะครับเพื่อน
นึกมาตลอดอ่ะ
ผมกลัวปลาดุกมันจะออกมานะ เพราะปลาดุกมันชอบกระโดดนะเพื่อน เราต้องให้แบบมัน ยังไงล่ะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าใส่แบบนี้ แต่แค่อันนี้คือทดลองนะเพื่อน อันนี้เราผมลงกระชังไว้ประมาณสี่ห้าอาทิตย์ก่อนนะครับประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วล่ะ เว้ยลงข้างเดียว ไม่ถนัดเลยวะ ตอนนี้เราลงไปตอนนี้เราเอาเงินห้าร้อยบาทลงน้ำนะครับเพื่อน
เออเราได้แค่เปิดยับ
บ่ถ้าอะไรก็ได้ยักอันนี้เราอันนี้อันนี้ทอเราเนี่ยเดี๋ยวใช่
ยับ
อันนี้เนี่ยไม่ยอตักเลยเดี๋ยวสิเนี่ย
นี่แหละ แล้วจุดเลย
ให้จุดตั้งปะเด้อ ทูทูทูชอบกันกับทูนี่ ได้ผลนาทีแรกที่เลยบลูนาทีเลยมาสิเจ็ดนาทีเลยเขาเด้อ ลงที่เลย ร้อยสามสิบนาทีเนี่ยบ้าเลยชูละสินาที เมื่อไหร่ตัวยังเมื่อไหร่ ว้าเนี่ยกู
ไปชั่วโมงนั่นเตียวเนี่ยกูเลยก็จะได้
อย่าเสียแหละสิชั่วโมงเนี่ยกูก็เต้าแล้วแหละดิ ตอนนี้เราก็ ดึงกระชังมา ข้างสระแล้วเพื่อน ปลาตัวเล็กอยู่นะครับเราต้องเอาไว้ที่ น้ำมันตื้นๆหน่อยนะครับเพื่อน ที่จริงมันก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเรากลัว น้ำมันเย็นเกินไปแล้วมันทำให้ปลาตายนะครับเพื่อนปลานอกน้ำ
อย่าได้ขับไปช่างเลยเนาะ
เอา กระชังไม่จมเฉยเพื่อนเราต้องเอา ก้อนหินมาใส่ในกระชังเปล่าวะเดี๋ยวลองสักก้อนนะ
แล้วนอนได้เนาะ
หาก่อน ฮะ
แล้วก็
เราต้องกลัวนกด้วยนะครับเพื่อน เพราะว่าที่นี่คือ มีแต่นกแล้วก็เราหาก็ไม่เจอตอนนี้
ตอนนี้มีคนจมน้ำนะคะเพื่อนๆ
เฮ้ยอะไรดังนะกระเจน
เอาขึ้นมาแล้ว
เป็นคนละใบเนาะ
เตืออ๋อ ฮะ
เป็นคนละใบ
ไปปลาดุลอยน้ำ อยากคุยเลือกคุยเลือกบ้านน่ะ คุยนั้นเลือกตัวไง จึงมาเบ้อกระชายที่เดียว
บอกแกพ่อแม่บ้ามั้ง ทำพอดี
หวังว่ามันจะไม่เป็นไรนะครับเพื่อน
น่ากลัวนี่แหละไม่อยากลองลองลอง
กระชายตะโจมันน่ะ ผมเลี้ยงอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตนะครับเพื่อน อันนี้คือทดลอง เอาเงินให้แล้วห้าร้อยบาทลงน้ำ
ไมโรนีนเมื่อกี้ลงไปเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างลงไปเป็นยังไงบ้าง
ไม่ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็แค่มาลงเอาเงินห้าร้อยบาทลงน้ำมา
น้ำเย็นไหมคะ
ทำไมทำไมด้านลงน้ำมันไม่เปลี่ยนเหรอ
น้ำไม่ค่อยเย็น เอ้า นี่กี่สายแล้วเนี่ย
ทุกคนดูสิช้างอาบน้ำ
เออ
<laughs> นู่น
แบบนี้น่าจะจมแล้วล่ะ ตอนนั้นมันมี อย่าเปลี่ยนปัววันนี้เลยเพื่อนแล้วนะเปลี่ยนปัวบ่อย อ๋อเรียกเขา น่าจะเป็นตรงนี้แหละใช่แล้วตรงนี้แหละ ไม่เหมือนแพเลยเพื่อน แต่นี่มันมาติดกันได้ไงวะ ไปเลยเนี่ยใช่สีหัววันนี้ ใช่เลยสีหัวเหรอ เป็นเลยจ้ะ เออ
อ๋อสิริพรมันฮาเกบื้อเนี่ย
สีหัวมันเลยยายมาสีหัวเบื่อ
เฮ้ยก็
เออยายมาสีหัวเบื่อ อย่าเพิ่งใช้แล้วฮิเลยเด้อ อะไรเปลี่ยนแล้วเด้อเออมึง
ถ้าใครแต่ไม่ของโรงเรียนเนี่ย
จัดการแหละ
บ้านอ่อนบ้าป่าจี อ๋อเพื่อไม่ให้ลอยไปเนี่ย
นี่นะครับเพื่อนสำหรับที่นี่ว่าแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายลงตอนที่เอาอาหารมาให้นะครับเพื่อน ไม่ได้มีอะไรมากคลิปเนี้ยเอา เอาเงินห้าร้อยบาทลงน้ำนะครับเพื่อนแค่นี้แหละคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พวกเราด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย